เลี้ยงประเสริฐ นักชกจากทุ่งยางอุตรดิตถ์ครับนี่
ดูนะผมยาวกับผมสั้นนะบอกให้
นำทีมโดยเฮียมิตรครับ
ดูว่าหมัดเข่าใครจะยาวกว่ากัน
ถือว่าหัวหน้าคณะผู้จัดการเสียใหญ่ใจแม่น้ำ ของเมืองลับแล ไม่ทราบว่าเจนกมาหรือเปล่าครับคืนนี้นี่อ้าวครับ1-2มาด้วยนะครับ นี่ครับ
กรรมการยังเป็นท่านเดิมนะครับอาจารย์สมศักดิ์สิงห์ชัชวาล อดีตแชมป์มวยโลกนะครับนะของสภามวยโลก สมศักดิ์สิงห์ชัชวาล
เริ่มตัดละล่างครับทางด้านมุมแดง หงส์มรกต โอ้ยซ้าย จากฝ่ายสูงนี่ยังไม่ถึงครับ เพราะว่าทางด้านน้องเบนนี่ ยังสวมหมวกกันน็อกไว้ได้ดีครับ ดูการมวยสวยครับคู่นี้นี่ ไม่รีบร้อนครับ รอยกที่หนึ่ง ก็คงจะดูเหลี่ยมดูเชิงกันสักนิดหนึ่ง ครับแข้งซ้ายไปที่ลำตัวที่หนึ่งอ้าวเจอแล้วครับของทางด้าน หงส์มรกตตีเข่าซ้าย น้องเบน พยายามจะตีเข่าซ้ายคืนยังไงอ้าวขวาคนละเม็ดขวาคนละดอกครับอ้าวซ้ายมาซ้ายไป ซ้ายของน้องเบนอ้าว
ได้คนละอย่างนะมวยคู่นี้
ครับผม
ฝ่ายน้ำเงินนี้ได้ยาวกว่านิดหนึ่งแต่บางกว่า แดงนี่หนากว่าสั้นกว่านะดูนะ
หมดยกที่หนึ่ง เชิญอาจารย์สมานต่อครับ
ก็มี ห้างหุ้นส่วนจำกัดโฮมสุขภัณฑ์นะครับห้างหุ้นส่วนจำกัด ชยาลีโฮมนะครับและก็ห้างหุ้นส่วนจำกัดมิสเตอร์ฟอร์ ร้านเรด้าแม่โจ้และร้านเด่น สถานเครื่องครัวนะครับแม่โจ้นี่ให้การอุปถัมภ์เอา สนับสนุนมานะครับสำหรับการจัด มวยขึ้นมาครั้งนี้นะครับนะแข่งขันมวยชกมวยไทยขึ้นมาครั้งนี้ หลายๆท่านนะครับนะผู้หลักผู้ใหญ่ท่านให้ความสนับสนุนนะครับนะ สำหรับด้านกีฬาหมัดมวย และช่วยกันคนละไม้ละมือแล้วครับมวยไทยเราจะได้ก้าวหน้าไปขั้นหนึ่งเดี๋ยวนี้เป็นมวยสู่มวยโลกแล้วนะครับนะ สำหรับมวยไทย ฝรั่งมังค่านี่ เอาไป เรียนรู้กันเยอะ มวยไทยนี่นอกเขาไม่ได้แล้วครับ ฉะนั้นเราก็มาช่วยกันส่งเสริมนะครับศิลปะแม่ไม้มวยไทยให้เป็นอยู่คู่กับ ประเทศไทยเรานะครับนะ อ้าวหมดเวลานะพี่เรรง ยกต่อไปเราไปชมกันยกที่สองครับของมวยหญิงคู่พิเศษ คู่ที่สอง ฝ่ายแดงนี่หงส์มรกตเลี้ยงประเสริฐกับมวยจะเอาอุตรดิตถ์ฝ่ายน้ำเงินน้องเบนศิดาบาทมวยจากเชียงใหม่
ดูว่าทางด้าน ขุนศอกเพชรฆาตครับฉายาของทางด้านมุมแดงนี่ทางน้ำเงินครับอาจารย์สมานครับนี่ ของน้องเบนนี่ ขุนเข่า
ฝ่ายแดงนี่เขาบอกว่าศอกเพชรฆาตนะตามที่คุณนะ
หลังโยก
ฝ่ายน้ำเงินนี่ฉายาเขาบอกขุนเข่าล่างโยง
ดูครับ ว่าใครจะใช้อาวุธได้ดีกว่ากัน
ระหว่างมวยศอกกับมวยเข่า
มวยเข่าเจอมวยศอก แต่ดูยังไม่ออกศอกครับเข่าเขากันทั้งคู่ครับนี่พลิกซ้าย เข่าขวายังไม่ได้เข่าซ้ายโต้คืน ของน้องเบนซ้าย ยังแบบประเภทยังไม่หนักหนาครับอาวุธ
ศิลปะแม่ไม้มวยไทยนี่ไม่มีลูกแก้ทุกลูกนะคุณเชยครับผมมีทุกลูกมวยศอกเขาเอามวยอะไรแก้ว่ามา มวยเตะหรืออะไร ไม่มีหลายแบบ
มันไม่แน่ครับตามตำราเขาบอกว่ามวยเข่าแพ้ มวยเข่าแพ้มวยศอกมวยเตะแพ้มวยหมัดแต่ไม่แน่ครับบนเวที
มันงูกินหางหรือเปล่า
พลิกล็อกกันมาหลายรายนะครับนี่ครับสับศอกขวาซ้าย ของทางนะมาแล้วครับ
มันอยู่ที่จังหวะนะครับดูว่าจังหวะใครจะดีกว่ากัน
มันอยู่ที่จังหวะโอกาส น้องเบนขยับนิดๆสูบเท้าเข้าหา ดูว่าจะใช้ความยาวเป็นประโยชน์ไหมครับทางด้านมุมเงินเตะซ้าย เอ้ยโต้คืนครับทางด้านหงส์ยกเพชร หงส์มรกตนี่เอาครับเท้าซ้าย
ดูขุนเข่าร่างโยงดูจะเป็นอย่างออกมาแบบไหน จะต้านศอกของทาง หงหยกได้หรือเปล่า
ถีบ ซ้ายลงตัวทีนึงเอาต่อยมาขวา
โอ้ยโอ้ยโอ้ยศอกนำมาเลยครับ
สับศอกซ้ายครับ ทางนั้น
หมดเวลา
หมดยกหมดยกหมดยก
หมดยกพอดี
โอ้ อย่างนี้แพทย์สนามใจหายแวบครับ เห็นศอกมาอีก
นี่ครับคณะศรัทธานะครับใครอยากได้ครูบาศรีวิชัยไม่รู้ว่าท่าน อยากเป็นองค์หรือเป็นอะไรเนี่ยหรือเปล่าไม่รู้ไม่ได้แจ้งมานะครับ ในวัดเลยนะครับในวัดเลยนะครับนะไปบูชาได้เลยครับ องค์ละ499 บาท ตอนนี้ทางคณะกรรมการเขาเปิดกลุ่นะครับให้เช่า เบอร์นั่นแหละบูชาแล้วครับนะไปเลยนะครับที่ในวัดนะครับในวัดหนองไคหลวงรุ่นสร้างวัดพระธาตุสร้างพระธาตุ วัดหนองไคหลวงนะครับนะลองไปดูกันครับนะ คงจะเป็นองค์นะครับองค์ครูบาศรีวิชัย เดี๋ยวเรามาชมกันยกที่3นะครับดูว่าทางฝ่ายน้ำเงินนี้ เขาเป็นมวยเข่านะครับฉายาเขาขุนเข่าร่างโยงฝ่ายน้ำเงินนี่มวยฉายาเขาบอกเป็นมวยศอก ไม่รู้ว่าศอกกับเข่านี่ใครจะแม่นกว่ากันนะครับดู
ครับหมดเวลาพี่เลี้ยงครับ หมดเวลาพี่เลี้ยงครับหมดเวลาพี่เลี้ยงครับ
ยกมาชมยกที่3ครับ
ก็ถือว่าครึ่งทางแล้วครับมวยคู่ที่สอง ครับ เรามาชมมวยยกที่3ครับอาจารย์สมาน ตอนนี้ ซ้ายเจอซ้ายครับซ้ายเจอซ้ายครับอ้าวจากยาวซ้ายครับจากได้จากได้ครับ โอ้โห เมื่อกี้ถ้าโดนนี่ยุ่งเลยครับ ดีว่ามันไม่เดินครับน้องเบนออกชุดนี้ เตะขวาจับได้เสียบเข้าขวาครับน้องเบน เอาซ้ายหอมทางกัน มรกต ผมมรกตพยายามตีพลิกหมุนออกมา นี่ครับ บอกขุนศอกกลายเป็นขุนเข่าครับมุมแดง โอ้ยแข้งซ้าย นี่นะครับความมันความสนุกความเร้าใจ ที่ท่านสท.ไพรบุญผารินครับประกบเชียร์เราออกมาแต่ละคู่ เฮ้ยจากครับเราเสียบเข้าซ้ายครับ ของทางด้านของมรกต ถีบซ้ายครับน้องเบน ลูกถีบซ้ายซ้ายซ้ายตัวเอาละ ต้องกล้าเลยกล้าบวกอย่างนี้ครับ ขยับซ้ายจับได้โอ้ยแทงเข่าตั้งกำแพงเลยครับผมมรกตนี่ครับ ไม่ให้น้องเบนออกอาวุธได้ถนัดครับ โอ้โห ซ้ายขวาครับ อาวุธสับยาวนี่ อ้าวนี่ครับได้กันไปคนละเม็ด ซ้ายเจอซ้ายครับ ถีบซ้ายที่ลำตัวอีกทีนะครับตะบน ผมมรกตเตะซ้ายลำตัว จับได้ตีได้ไหมอ้าวหมดยกหมดยกหมดยก หมดยกที่สามเดี๋ยวติดตามยกที่สี่ เชิญอาจารย์สมาน
มีคนขึ้นเลย
แดงขวา แดงเตะแม่นอ่ะ
ผ่านมา3ยกเต็มๆยกต่อไปยกที่4ครับดูครับ ดูว่าเข่าหรือศอกจะแม่นกว่ากัน เอา หมดเวลานะพี่เลี้ยงลง ยกต่อไปยกที่4หลุดล้มให้เห็นไม่ได้ครับยกนี้
แดงนี่เชียงใหม่ครับน้ำเงินต่อแดงนี่อุตรดิตถ์ครับ น้ำเงินเชียงใหม่ ครับ
มวยหญิงก็ไม่แพ้มวยชายนะ
ไม่
ชกสนุก
ไปซ้ายน้ำไปก่อนเลยครับหงส์เล็ก เริ่มมาก่อนครับหงส์มรกต น้องเบนเดิน ครับซ้ายซ้ายครับต่างฝ่ายต่างออกแข้งซ้ายครับ ครับแข้งซ้ายเจอซ้ายดอกหนึ่ง ซ้ายโอ้ยหนึ่งครับไม่โดน ของน้องเบนครับต้องเปิดเกมเข้าหาเร็วครับ
น้องเบนบอกจะหนีไปไหน
มาคิดเร็วทำเร็วกว่านี้ครับ
หนีไปไหนหนีไปไหนเจอแบบนี้ พยายามเดินเข้าหาแล้วก็
โอ้โห
เป็นไฟของทาง
ซ้ายครับของ
หง
หงส์มรกต
มวยจากอุตรดิตถ์นี่จะเป็นหงส์หมดนะครับหงส์มรกต
น้องเบนเดิน ที
โอ้ยทีตรงนี้
ทีแบบไม่เกรงใจคู่ต่อสู้โอ้ยซ้ายทีครับ
โอ้ ซ้ายอีกแล้วไหนกับเขาตีได้ไหม
หงส์มรกตอ้าว ยกเข่าแล้วแช่ครับนี่ แช่แล้วเชล
ใกล้ๆเลยครับใกล้ๆเลยซ้ายซ้าย
นี่ครับต่างไปค่อยได้ครับ อ้าว
แข้งซ้ายเหมือนกัน
โอ้ย
อีกทีครับ
ซ้ายเหยียบซ้ายครับอ้าว
หงมรกต เตะราคานี่
โอ้ น้องเบน ไปซ้ายโตมาซ้ายครับ
เป็นมวยเข่าเลยครับน้องเบนนี่จับคอได้ไหม
ผม มากที่มาดีครับ พอต้องเข้าไปครับ ขยับเดินเข้าหาผมอ้าวครับน้องเบนถีบซ้าย
ยกนี้ยกที่4แล้ว
หงส์มรกต โดนหมัดยังไม่ถึงครับ น้องเบนออกหมัดขวาเลย โอ้ยขวาลำตัวนี่โอ้ หมดยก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 สุดท้าย
แข้งซ้ายนี่แม่นเหลือเกินนะครับทางหงหยกหงมรกต
ตดตามรอลุ้นยกสุดท้ายครับ
และสำหรับมวยคู่ที่ 3 นะครับน้องเนยศิษย์ดาบวาดกับ
หมดยกเดี๋ยวยกสุดท้าย
นางหงเตรียมตัวเรียบร้อยนะครับคู่ที่3
เดี๋ยวรอลุ้นยกสุดท้ายกันอีกนะ
วันนี้คนเยอะจริงๆนะเชย คุณเชย แฟนหมัดมวยเยอะเลยนะวันนี้
ครับเนืองแน่นไปหมดเลยครับ
<laughs> วันพุธนี้เจอกันที่กับทีมงานสมานชัยที่โน่นนะครับอำเภอดอยสะเก็ด งานของดีดอยสะเก็ดนะครับนะที่สนามกีฬากลางของดอยสะเก็ด
ก็ขอกราบขอบคุณกรมคับสิทธิ์นะครับ ทีมงานข่าว สยามภาคเหนือของเรานะครับ แล้วก็
เอาหมดเวลานะพี่เลี้ยงลง ยกต่อไปยกที่5ยกสุดท้ายไม่มียก6แล้วนะ
ขอบคุณทางแม่โจ้
ทำได้ก็ทำเลย
เดี๋ยวเอาอะไรอีกไม่กี้นะครับ เอาละ ที่มาการสนับสนุนนะครับ ครับ ตอนนี้พยายามเสียบ ตอนนี้เดินแล้วครับน้องเบนต้องเดินแล้วครับอ้าว สาดซ้ายไปคนละเม็ด
มีอะไรต้องออกให้หมดแล้วครับยกนี้ยกสุดท้ายแล้ว
โอ้ย
ยกหน้าไม่มีแล้วครับทำได้ทำเลย
อย่ามาประหยัดอาวุธไม่ได้แล้วหาได้ต้องหาครับหาได้ต้องหาครับนี่ โอ้ยกเข้าตามเลยครับ ทางด้านหงส์มรกต ประเภทเขาบอกว่าแช่แล้วโชว์
เตะแล้วแช่เลยครับ
แช่แล้วโชว์ ครับแข้งขวาครับน้องเบน เดินเข้าหาโอ้ยเจอแข้งซ้ายนี่ ดับซ้ายตีทีครับหงส์มรกต ซ้ายตัวขวาตัวที่อ้าวโดนนิดโดนหน่อยเจ็บหมดครับ น้องเบนเดิน ต้องคิดเร็วทำเร็วกว่านี้ครับดูกันนี่ครับถีบซ้ายไปเบาๆต้องคิดเร็วทำเร็วกว่านี้ครับ นี่ครับอย่างนี้เข้าสไตล์ครับสาบศอกแล้วเสียบเข่าของซ้ายครับหงส์มรกต ครับตีเร่งกลองรัวแล้วครับตอนนี้ อ้าวปีกลอง เชิดแล้ว บนเวทีตอนนี้เวลาดูเหมือนจะเหลืออีกไม่มาก
ปีกองเชิดนะครับปีกองเชิดแล้วเร็วทำได้ทำได้
ซ้าย นี่ครับ โอ้ยเอาอีกคนละเม็ด ขวา ของน้องเบน หมดยกสุดท้าย นี่ครับ ขอโทษขอเพลยครับ
เอานางหงมารับอุปกรณ์สนามครับนางหง น้องเนย